สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว CBR 650R ตัวใหม่ 2020 ไปพบกับเจ้าของรถได้เลยฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผมชีวิตน็อตนะครับผมเจ้าของรถ CBR คันนี้ครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณบูม
รีวิวครับพี่
รีวิวรถนะฮะเอาเริ่มตั้งแต่ ตรงไหนก่อนดีฮะ
ชุดแต่งอ่ะพี่เอาเลยพี่
เอาข้างหน้าก่อนเนาะ
ได้ครับ
ชุดแต่งข้างหน้าก็จะมีมาด้วยใกล้ครับผมมีกระจก ของ HRC นะครับ ได้มา450 บาท ส่วนชิวเดิมครับไปแรปมาสีสโมก
อ๋อ
600 บาท
โอเค อะไรพี่
ก็ ไปแบบถ่ายรอบๆเลยครับผม
รู้แล้วภูมิใจเท่า
ลายฮะ ลายนี้ครับ สามโดมมา3,300นะ แล้วก็นี่ครับที่ เป็นน้ำมันของเลเซอร์ได้มา199ตอนมันลดนะฮะ ก็นี่ฮะ กับไฟลิงข้างของ
เอ็ดพัน
เพจใช่ฮะ
เอ็ดพัน
เพจพันของเพจโตอีนะ 4,000 บาทตัวนี้ 4,000 บาทว่า หล่อเลยทีเดียว แล้วก็มี
เอาเลยพี่เอาไหมเนี่ย
ครอบแข้งของ แม็กเทค โดนมา 1,490 บาท นะ ว่า สวยอยู่
อ๋อ
แข็งแรงทนทาน แล้วก็นี่ กันลมฮะ ของ ISV 1,200แล้วก็นี่เลยชิ้นใหญ่ครับ
อกใช่ไหมพี่
อกสนามฮะ สนามนี่โดนมา 4,300นี่ครับเพจ โตอีกครับ
โอ้พูดสปอนเซอร์ป่ะเนี่ยพี่
ยอดครับแล้วก็
<laughs> พูดขนาดนี้
ออกมาครับตอนท้าย
โอ้
จะเป็น ครอบ เป็นครอบเบาะ
ฮะ
เป็นครอบเบาะฮะ ตอนนี้ได้โดนมา 4,000 มือสองฮะในกลุ่มไม่รู้สำนักอะไร แต่โดยรวมแล้วคือแบบ
ชอบ
ชอบครับ มันแบบโอเคเลยฮะ ก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น
ท้ายสั้นบ้างพับได้
ไทสั้นพับได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเบอร์ทะเบียนให้
ข องแม็กเทค
ครับ
อันนี้โดนมา 1,500 บาท อันนี้ว่าไม่แพงไม่แพง
อ๋อ ใช้ได้ แล้วอะไรพี่
ต่อไปก็เป็น นี่ฮะล้อสีแดงสดใสแบบนี้
ล้อ เนี่ยซูมให้ดู โอ้
คู่หน้าหลังฮะ3 มา 3บวกถ่วงล้อนะฮะ
รถเสียรถเสีย
ครับผมแล้วก็ นี่เลยครับชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็น ท่อใบทอสของเราฮะไทเทเนียม ตัวนี้โดนมา 8,900 ในช่วงลด โปรโมชั่น
โอเค
ครับราคาดีเลย ฟังเสียงนะฮะฟังเสียง
ฟังเสียงพี่ โอเคครับพอครับ <laughs> เดี๋ยวพี่พูดเล่น สตาร์ทดิ
อ๋อหนูว่าจะ
เอาเบิ้ลไหมพี่เบิ้ลให้รปภไล่ครับพี่ หยอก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 
รอบเบาๆนะ สัก2สัก3-4 พันรอบนะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นมันจะดังวะ
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
ไม่ดังเหรอโอเค โอเคพอแล้วพี่ เดี๋ยวเราจะโดนรวบ
ครับผมของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ รวมๆก็ประมาณ 40,000 บาท
โอเคราคาเมียรู้
ครับราคาเมียรู้
เดี๋ยวพี่ผมขออีกเรื่องหนึ่งรีวิวเรื่องหนึ่งอันเนี้ย
อ๋อ
กี่คนผู้หญิงอ่ะผมอยากรู้กี่คน
ไม่มีคนซ้อนฮะซ้อนไม่ได้ครับผม เมียห้ามซ้อนนะ
เมียไม่อยู่ก็ถอดนะเมียไม่อยู่ถอดนะอันเนี้ย
ขับได้คนเดียว ไม่สอดครับผมใส่ไว้อย่างงี้ครับ
ดิวใช่ไหมพี่ดิวมาเองอะ
เอวมาอย่างเงี้ย
ตายหัวแตกคลิปเนี้ย
ของแต่งก็มีเท่านี้นะครับผม
นี่ไง เชีย ฝากครับฝากเพจร้านหน่อยฮะร้านอะไรนะฮะ
อีกร้าน ร้านอะไรฮะ
รองเท้าบาสนะฮะ
รองเท้าบาสอ๋อ พิกช็อปครับผม
เดี๋ยวแปะรูปให้ครับ
ช็อป รองเท้าบาสมือสองฮะ
เดี๋ยวผมแปะรูปให้เลย
ใครสนใจเข้ามาดูได้ครับผม
เลย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขายแต่ของก๊อปเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยของแท้ครับผมร้านนี้ของแท้ขายไม่แท้ไม่ขายครับผม
สั่งวันนี้ครับอีกปีหนึ่งได้ฮะ
ใช่ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ครับ
โอเคพี่
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับพี่
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ